ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ลุยพร้อมกันเลย ทรัพยากรของพวกเขานั้นดีกว่าของเรา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องน่าเสียดายหากเราไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ในการดวล ลุยเข้าไปพร้อมกันเลยผลลัพธ์คือสิ่งสำคัญ
พวกเจ้านี่เก่งเรื่องการแก้ตัวกันจริงๆเลยนะ ทุกคน ลุยเลย ให้มันตายซะให้เต็มที่ไปเลย
ลุยเลย
ย่า
ย่า ย่า อ้า ย่า อ้อ
ย่า
อ้าเอือ
ไอ้พวกขี้แพ้ พวกเจ้าเป็นอัจฉริยะแห่งดินแดนรกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบนั้น แท้จริงแล้ว ก็แค่เสือกระดาษ ทนไฟไม่ได้ ย่า
เจ้ากล้าได้ยังไงมาประเมินเราต่ำขนาดนี้ ข้าจะแสดงให้พวกเจ้าได้เห็น ย่า ย่า เออ พวกเจ้าไม่ใช่อะไร นอกจากสุนัข
ท่านพี่
บ้าโอ้ย มันต่างกันมากเกินไป สวนกังอย่าเข้าไปยุ่งหากเจ้าทำ เขาจะไม่ยืนอยู่เฉยๆแน่
ดูเหมือนว่าแม้แต่การต่อสู้แบบกลุ่ม ดินแดนรกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบของเจ้า ก็ยังไม่มีโอกาสชนะเลย
มีความแตกต่างอยู่เสมอ ระหว่างผู้แข็งแกร่งและผู้อ่อนแอ และไม่ใช่ว่าเราไม่มีใครในดินแดนรกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบ เฮ้ย ย่า
เออ อ้า ไอ้หมอนี่แข็งแกร่งมาก
มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ข้าเอาชนะไม่ได้ คือเจ้ากูช้างเกอ ส่วนคนอื่นๆข้าไม่จำเป็นต้องกลัว
หากเจ้าฆ่าคนในอาณาจักรเบื้องบนอีกสักคนข้าจะตัดนิ้วของลู่ลั่วออกหนึ่งนิ้ว อะ ตายซะเถอะย่า
ฮึบ
ไม่นะ
ย่า
ย่า
เขาทำอะไรเนี่ย เมื่อเทียบกับลินอูผู้ที่เราเลือกก็ไม่ด้อยกว่าเลย
ท้ายที่สุดแล้ว มันก็คือความแข็งแกร่งของระดับสูงสุดเช่นกัน อ่ะ
ระดับราชาศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากล้าที่จะมายังสนามรบระดับนี้ได้ยังไง สาวน้อย เจ้าตายเพราะความไม่รู้
ฉีหลิงเป็นยังไงบ้าง หนีไป เขาอยู่ในระดับสูงสุด
สายไปแล้ว ข้าชอบข้าวีรบุรุษโง่โง่ ท่านพี่ ช่วยข้าด้วย แม้แต่ปู่ของเจ้าก็ไม่สามารถช่วยเจ้าได้ในตอนนี้ ย่อ
หืม มีใครเรียกข้าหรือเปล่า
ย่อ เอ๊ะ
มันพลาดเหรอ
เอ๊ะ อืม ฮึม แม้ว่าเจ้าซึ่งเป็นอัจฉริยะจากอาณาจักรเบื้องบนจะแข็งแกร่งกว่านิดหน่อย แต่ก็ยังมีคนอีกหลายคนที่กำลังพยายามหาประโยชน์จากสถานการณ์นี้ เช่นเด็กสาวคนนั้น ถ้านางมีแต่สมบัติระดับสูงให้พึ่งพา เมื่อเวลาผ่านไป และการต่อสู้เริ่มเข้มข้นขึ้น นางก็จะพบว่า ยากที่จะบรรลุเป้าหมายใดๆ
เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เขามีสมบัติติดตัวอยู่ด้วย การโจมตีครั้งก่อนของข้าไม่ได้ผลเลย แม้แต่ขนนกดั้งเดิมก็ยังไม่สามารถฝ่าการป้องกันไปได้ มันจะต้องเป็นอาวุธระดับนิพพานอย่างน้อยที่สุด แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ระดับของเจ้าไม่สูงนัก แต่เจ้ามีสมบัติดังกล่าว ข้าเดาว่าเจ้าคงมีภูมิหลังครอบครัวที่โดดเด่นในอาณาจักรเบื้องบน และได้รับการเคารพอย่างสูงจากผู้อาวุโสของเจ้าใช่ไหมล่ะ น่าเสียดายที่เจ้ามาเจอข้า เจ้าไม่ได้เป็นคนเดียวที่ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลสมบัติดีๆ
ข้าขอถามเจ้า เจ้ามีสองอันไหม
นั่นคือสมบัติระดับนิพพานของผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สาม ถ้วยเจ็ดสี ผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สามตายแล้วเหรอ แล้วอาจารย์กับคนอื่นๆล่ะ นี่เจ้า แซ่ของเจ้าคือกูหรือเปล่า
นี่ข้ามีชื่อเสียงขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นไหมล่ะ ชื่อเสียงของเซียนเอ๋อไม่ได้แย่ไปกว่าชื่อเสียงของผู้ชายคนนั้นเลย เจ้าบูชาข้าน่ะ ถูกต้องแล้ว พี่กับน้องมีสติปัญญาต่างกันขนาดนี้เลย
<laughs> ดูเหมือนเด็กน้อยคนนั้นจะสนิทกับเจ้ามากเลยสินะ เจ้ากำลังพยายามจะพูดอะไร ข้าแค่ถาม น้องต้องเป็นคนที่สำคัญสำหรับเจ้าแน่ๆ เจ้าคิดว่า เจ้าปลอดภัย เพราะว่าเจ้าได้รับการปกป้องจากเหวอีเทอร์งั้นเหรอ ฮึบ เจ้าหมายความว่ายังไง ที่จริงแล้วข้าก็จะปล่อยพวกเจ้าทุกคนไว้ที่นี่ แค่เจ้าเนี่ยนะ ซุ่มโจมตีซุ่มโจมตี พวกมันกำลังมาจากด้านหลังเรา อะไรนะ กองทัพขนาดนี้บุกมาข้างหลังเราได้ยังไง เราอยู่ในเหวอีเทอร์นะ หรือว่าจะเป็นพลังแห่ง ตาประทับสวรรค์ก้าวขุนเขา
คำสั่งของนายน้อย ฆ่าพวกมันซะ
แค่ข้า น่ารังเกียจสิ้นดีก่อนท้าทายเป็นเพียงกับดัก เหล่าปรมาจารย์ระดับสูงแห่งดินแดนโลกทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบ ต่อสู้จนตัวตายเพื่อหยุดยั้งศัตรูอย่าปล่อยให้พวกมันสังหารรุ่นเยาว์ อย่าตื่นตระหนกตราบใดที่ทะเลเส้นแบ่งเขตแดนยังไม่แห้ง เขาหรือนักพรตเต่าที่แท้จริงจากฝั่งของพวกเขาก็จะไม่สามารถมาที่นี่ได้ มาลองถ่วงเวลากันก่อนรอกำลังเสริม ย่า
แต่เราสามารถมาด้วยกายธรรมะของเราได้ เราสามารถดูแลปรมาจารย์ระดับสูงสุดของเจ้าได้ด้วยมือเปล่า ย่อ
หนีไปซะนี่มันแผนการสมคบคิดจากอาณาจักรเบื้องบน ดินแดนรกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบมีคนทรยศไม่เช่นนั้นกองทัพจะเดินอ้อมไปทางด้านหลังได้ยังไงโดยไม่มีเสียงใดๆเลย คนทรยศก็คือ หากข้าบอกว่าเทพธิดาวังสวรรค์ทรยศต่อดินแดนรกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบ จะมีใครเชื่อข้าบ้างไหม พวกเจ้ายื้อมันไว้ข้าจะไปฆ่าพวกนั้น ส่วนกลาง จงมุ่งเน้นไปที่คนที่อยู่ตรงหน้าเจ้านั่นคือตาประทับก้าวขุนเขาเชียวนะ แต่ว่า เจ้าหยุนเจ๋อน่าจะมาถึงแล้ว เข้าใจแล้ว เราต้องฆ่าไอเด็กนี่ให้เร็วที่สุดตราบใดที่เราสามารถกำจัดมันได้ มันก็จะเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่เราจะจัดการกับคนอื่นๆให้ข้าเดา พวกเจ้ากำลังคุยกันลับๆเพื่อจับราชาก่อนใช่ไหมล่ะ ลุยเลยอย่าได้ยั้งมือเด็ดขาด เต่าทมิฬระเบิด ย่อ ฮ่า ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าก็ไม่สามารถให้เจ้าบรรลุสิ่งที่เจ้าต้องการได้ ไล่ตามเขาไป เขากำลังพยายามหลบหนี ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นแค่รุ่นเยาว์ที่สามารถพึ่งสมบัติได้เท่านั้น ตามที่ลู่จุยและหลินอูบอกเขามีขวดน้ำเต้าสังหารเซียนอยู่ในมือด้วย เราเพียงแค่ต้องใส่ใจสมบัติสองชิ้นนี้เท่านั้นเมื่อนั้น เขาก็จะไม่เป็นภัยคุกคามอีกต่อไป ตกลง ข้าจะเซอร์ไพรส์ไอเด็กอวดดีคนนี้ทีหลัง พวกเขากำลังต่อสู้กันอยู่ตรงนั้น เขาจะสามารถเผชิญหน้ากับสามนักพรตเต๋าด้วยตัวเขาเองได้ไหม ข้าก็ว่างั้น หืม ฮ่า ย่อ เขาเหมือนปลาไหลหาทางจับเขาให้ได้ ย่า อื้อ ข้าจะจับตาประทับสวรรค์กับขุนเขาไว้ พวกเจ้าตามเขาไปเลย ไม่ต้องห่วงเขาหนีไม่พ้นหรอก ฮึบ หืม อะ ภาพลวงตาเหรอ ไม่ใช่หรอก นี่เป็นความรู้สึกที่แท้จริงของเจ้า วิธีของข้าคือการควบคุมอารมณ์ และความปรารถนาของคนอื่น แล้วเจ้าจะสู้กับเรายังไงล่ะ ทีนี้ อืม เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าจะต่อสู้กับพวกเราสามคนเพียงลำพังได้นะ ตอนนี้ไม่ว่าเจ้าจะมีสมบัติมากแค่ไหน มันก็ไร้ประโยชน์แล้ว ข้ารู้ว่าเจ้ากลัวว่าการต่อสู้ของเราจะส่งผลกระทบต่อรุ่นเยาว์ แต่การออกจากกองทัพและมาที่นี่ เป็นการตัดสินใจที่แย่ที่สุดที่เจ้าเคยทำมาเลยละ ต่อไป ข้าจะดึงความกลัวที่ลึกที่สุดของเจ้าออกมา ข้าจะปล่อยให้เจ้าตายอย่างทรมาน นี่คือราคาแห่งความเย่อหยิ่งของเจ้า ย่า ไม่ อย่านะ เจ้าทำแบบนี้กับข้าได้ยังไง เจ้าใจร้ายมาก ฮึ เอ๊ะ อืม หืม อืม ข้า กลัวตัวเองว่ะ
ข้าจัดการทุกคนที่อยู่ระหว่างทางหมดแล้ว ต่อไปก็ ย่า อ้อ อะไร กำลังเสริมจากดินแดนโลกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบเหรอ ข้าไม่ได้คาดหวังแบบนั้น พวกเขายังทิ้งไพ่ไว้ให้ด้วย
ผู้ฝึกตนอาณาจักรเบื้องบนโจมตีกองกำลังรุ่นเยาว์ของเรา ในดินแดนโลกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบอย่างไร้ความละอาย เจ้าหยุนเจ๋อ ฆ่าพวกมันซะ มันคือคุณชายแห่งอาณาจักรหมอกเมคา เขามาช่วยพวกเราแล้ว ผู้อาวุโสเจ้าหยุนเจ๋อ เขาเคยเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนโลกร้างทั้งแปด และอาณาจักรทั้งสิบเลยละ พวกเรารอดแล้ว ฮึบ เราศิษย์แห่งดินแดนโลกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบจงฟัง พวกเจ้าทุกคนจะต้องออกไปทางอุโมงค์มิติที่ข้าสร้างผู้ช่วยพวกเจ้าซะ ย่า ขอบคุณคุณชายที่ช่วยพวกเราไว้ ขอบคุณผู้อาวุโสเจ้าหยุนเจ๋อ
คนคนนี้มีออร่าที่แข็งแกร่งมาก จริงๆแล้วไม่ได้อ่อนแอไปกว่านักพรตเต่าที่แท้จริงกลุ่มแรกๆมากนัก
บ้าเอ้ย มันน่าเสียดายจริงๆที่พวกเขาหนีไปได้ ฮึ ฮ่า เอ๊ะ ไม่ดีแล้ว เขากำลังจะโจมตีเราแล้ว ย่า
ทุกคนหลบแล้ว
ไม่นะเสียนเอ๋อระวัง ฮึ พวกเจ้าทุกคนสมควรได้รับมันแล้ว
แม้ว่าพวกเขาจะบรรลุมหาเต่าได้เพียงช่วงสั้นๆ ไม่นานเท่าผู้อาวุโสแห่งภูเขาที่สอง แต่ข้าก็ยังตกใจที่ท่านฆ่าพวกเขาได้อย่างง่ายดาย
ใครบอกว่าข้าฆ่าพวกเขาทั้งหมดล่ะ อย่าโยนความผิดมาที่ข้าสิ ย่า อ้อ
เอ๊ะ
พวกเขาหลบหนีไปขณะที่ข้ากำลังต่อสู้กับผู้หญิงคนนี้ต่างหากล่ะ